มีหลายคนบอกถ้าอยากขยันให้ลองเป็นหนี้ดูแต่แม่ว่าไม่ใช่ถ้าอยากขยันให้ลองเลี้ยงแมวดูจากเป็นคนไม่ตื่นเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าแมวมันปลุก ปกติเป็นคนหมิงเกลียบน้ำก็ถือคติว่าคนที่อาบน้ำก็คือคนสกปรกแต่พอเลี้ยงแมวนะต้องเช็ดตัวแปรงขนให้มันทุกวันทุกวันนี้ที่ทำงานหนักหาของนู่นนี่นั่นมาขายไม่ใช่เพราะเราขยันนะแต่เพราะมีตัวภาระรออยู่ จำไว้นะในวันที่เราทำงานหาเงินอย่างเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากแต่ก็ยังมีแมวที่ยังนอนได้อย่างสบายใจ อยากรู้จังคนที่เขาเลี้ยงแมวแล้วแมวอ้อนเนี่ยเขาทำบุญด้วยอะไรกันนะ ที่บ้านเราไม่มีหรอกโมเมนต์อ้อนดูเขาติดูติดูตินอกจากไม่อ้อนแล้วยังชอบสวบแม่อีกตายไปก็ตกนรกอย่างเดียวอะปล่อยเปรตแสนล้านชาติดูทำกูสิ <laughs> หากคุณมีอาการเหล่านี้ไม่ต้องตกใจ หนึ่งคุยกับแมวต้องใช้เสียงสองสองเห็นแมวข้างทางไม่ได้ต้องเข้าไปทำความรู้จักตลอดสามซื้อของให้แมวมากกว่าของตัวเอง สี่ อาหารแมวแพงกว่าของคนอีกห้าไม่อยากไปเที่ยวไหนเพราะว่าห่วงแมวหากคุณมีอาการเหล่านี้คุณคือทาสแมว มีคนบอกว่าถ้าเราเอาแปรงสีฟันลูบหัวแมวแมวก็จะคิดถึงแม่ของเขาเพราะแมวจะรู้สึกคิดถึงเหมือนสัมผัสของแม่ตอนที่เขายังเป็นแมวเด็กอยู่นั่นเองถึงแม้ว่าแม่แมวจะไม่อยู่แล้วแต่แม่หน่องคนนี้ก็จะดูแลพวกหนูให้ดีที่สุดนะ